ว่าหาเงินคล่องสมองยังเข้มก็คือไอ้เข้มตัวข้า ว่าหาเงินคล่องสมองยังเข้มก็คือละไอ้เข้มตัวข้า รับบทแสดงเป็นแมงดาและท่าทางสู้ซ่าไม่เชื่อง เมียเก่าดวงแข รวยแน่มั่นคงความรักลุ่มหลงลึกซึ้ง จะไปขอเงินใช้ คงไม่ชอบช้ำจึงมาร้องมารำและต่อเนื่อง ร้องเสร็จรีบไป เกรงใจลุงป้าไม่ปล่อยให้เวลาสิ้นเปลืองรีบไปขอตังค์ดวงแขจะดีกว่า
ร้องแทนพูดกันเลยทีเดียวครับจากคณะทีมงานนางเอกหน้าหวานสายป่านวราภรณ์ สำหรับฉากนี้จมูสูงเกียรติขบดำมิตรที่รักและแฟนผู้ชมครับ พบและสัมผัสผลงานการแสดงทางหน้าเวทีครับของพระเอกน้องโมดนาฏศิลป์ พระเอกจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จังหวัดสุโขทัยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยครับพระเอกนักศึกษาปริญญาตรีตอนนี้เรียนจบไปที่เรียบร้อยรับราชการเป็นครูแต่มีใจรักในด้านผลงานการแสดงศิลปะของไทยในด้านลิเก ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ พระเอกน้องโมดนาฏศิลป์
10 นิ้ว เวียนโว ยกขึ้นว่า กราบนักกราบนายด้วยนะ เอ่ยปากสาธก ยกมือวันทา มีอารมณ์ นี่นา กันเลยหนอ ขอกราบพงเผา กราบเท้าเจ้าภา สุขสวยรวยทรัพย์ หันษา จะนั่งจะรู้ ให้สุขอุรา ฐานะก้าวหน้า นานาย ยังไม่กระเดือง ในเรื่องแสดง โปรดจงชี้แจงเจือจุน ให้ท่านอำนวยช่วยเกื้อหนุน คงดีสมดุล ใช้ได้ ยกมือวันทา สาธุ ลิเก สุโขทัย ตัวผมเองครับ มีชื่อว่าบุญตา เป็นน้องของพี่อาคม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ ในกรุงเทพกับพี่ พี่ได้เมียดี ชื่อว่าดวงแส เราก็ได้มีงานทำ คอยช่วยพี่เก็บเงินกู้เก็บเงินเอาเงินไปฝากธนาคาร วันนี้ ตัวของขานี้ จะไปหาพี่ ไม่รู้ว่าพี่มีเรื่องอะไร ให้เราทำหรือเปล่าเราไม่ดีรอไปหาพี่จะดีกว่า เสียงวิงวอน อ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา แฟนกาไม้ ที่ได้มา ตั้งตา ชมกระต่ายกระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มี ที่หมายอยากรู้จัก ประใจ เหมือนกระต่าย วายใจ
บทบาทของพระเอก จากมหาวิทยาลัยบัณฑิตพัฒนศิลป์ นาฏศิลป์สุโขทัยจบเป็นครูสอนนาฏศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พระเอกหลานชายของดาวน้อยดาวเหนือน้องโมดนาฏศิลป์ครับท่าน
แห่งยิ่งเจียงไทยเหนือใต้ สายสานอนุรักษ์ศิ โบราณเสิร์ฟลูกหลาน ไทยแลนด์ฝากลิเก ล้นหลาม ไว้ในฝั่ง ใจ แฟนตัวตายตัวแทนอย่ามองตายแสนตามตา
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ กับพระเอกครูนาฏศิลป์ทุกท่านพระเอกคนโปรดน้องโมดนาฏศิลป์ หลานชายของดาวตลกดาวน้อยดาวเหนือไอเสือยิ้มยาก สายเลือดของแม่วัสนาดาวเหนือลิเกอุตรดิตถ์ ทุกวันนี้เป็นครูสอนนาฏศิลป์แล้วครับท่าน กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันที่ 25 มาชมสอนรามน้ำเพชร ช่วยซื้อบัตรกับทางวัดกัน